ฮัลโหล ไปเที่ยวไหนกันคะที่รัก
กระบี่
จริงเหรอ เราแวะปั๊มเช็คลมยางกันก่อนนะคะ เติมน้ำมันด้วยแหมตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทสามร้อยยอดนี่นะครับ นี่ เติมเสบียงกันก่อน ที่รักซื้ออะไรมั่งไหนชูดิ โหเต็มเลยขนม เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะคะ อ่า ตอนนี้เราถึงกระบี่กันแล้ว
ว้าว
กี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน หกโมงครึ่งโหพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย นี่ดูวิวข้างหน้าเรา คนขับยังไม่ได้นอนครับผม ตอนนี้เรากำลังขับไปทางขึ้นเขาหงอนนาคค่ะ เลียบชายทะเลไปเลยนี่เราอยู่ที่ทางขึ้นเขาหงอนนาคนะคะ มาถึงก็ต้องไปนู่นตรงนู้นไปลงทะเบียนก่อนเลยเราต้องมาเช็คอินตรงนี้นะคะ ลงชื่อให้เรียบร้อย นี้นะคะเราก็อยู่ทางขึ้นเขาหงอนนาคเรียบร้อย หลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเขียนชื่อเบอร์โทร แล้วก็เวลาเข้านะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าจะให้ให้จดเบอร์เจ้าหน้าที่ไว้ด้วย เผื่อว่ามีอะไรจะได้โทรลงมาได้นะคะ อ่าอันนี้จุดจุดแรกนี่ข้างหลังนี่คือทางเดินเข้านะคะ ก็จะมีป้ายเขาหงอนนาคบอกแบบนี้ เราก็เริ่มเดินกันได้เลย เจ้าหน้าที่บอกว่าให้เดินตรงไปอย่างเดียวเลยนะคะ มีทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือเราก็ไม่เลี้ยว ก็คือตรงขึ้นไปจนถึงจุดชมวิวข้างบนเลย ระยะทาง สี่จุดห้า กิโลเมตร ส่วนเขาหงอนนาคตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของอุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีนะคะ นี่เราก็เดินไปเรื่อยๆ ทางเดินก็ยังไม่ค่อย ยากเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะเป็นหินซะมากกว่านะคะ เวลามาก็ใส่รองเท้ารัดส้นหรือรองเท้าผ้าใบก็จะดีกว่า ดีกว่ารองเท้าแตะเนาะ ไปเดิน อ่า ก่อน ก่อนเดินขึ้นลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะคะ ว่า ข้างบนไม่มีห้องน้ำ เราต้องเข้าห้องน้ำตรงจุดลงทะเบียนให้เรียบร้อย แล้วก็ เตรียมเสบียง มาด้วยก็ดี เพราะว่าขึ้นไปไม่มีอะไร เราก็ต้องกินข้าวกินน้ำข้างบน อันนี้เราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ในเป้มีอะไรบ้าง <laughs> มีขนม มีข้าว มีน้ำ พร้อม เสบียงแน่นครับผม นี่ สวยมากเลย มีแสงอาทิตย์ ส่องลงมาด้วย เขาบอกเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะที่รัก <laughs> รอด้วยดิ เดินตามหมาหมาไม่กัดหรือเปล่า โอ้ยชัน นี่เพิ่งผ่านไปแค่เท่าไหร่เองเนี่ย โลครึ่ง <laughs> โลครึ่งหอบแล้วเนี่ย อีกสองกิโล เฮ้ย จะเป็นลม เป็นลมแพรบ นี้นะคะ มีบันไดให้ด้วย ชันมาก โอ้โห อึ๊บ นี่ โอ้โห ความชัน มีบันได มีบันได แต่ดูความชันซะก่อน นู่น ชันมาก จ๊ะเอ๋ ไปเดินค่ะ นี่เราเดินขึ้นบันไดอยู่นะคะ แต่อากาศเย็นดี ไม่ค่อยมีแดด เหมือนเมื่อคืนฝนตกอะที่นี่ นี่นะคะ ชัน ฮะ อ้าว มีเชือกด้วย ขอดูหน่อย <laughs> ต้องจับเชือกขึ้นไป อ้าว ลุย โอ้ เสียงนก ต้นกฤษณา หรือไม้หอมหูต้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ ลมมันพัดมั้งโค่น
ใช่เนี่ยดู
โอ้โห ต้นเบ้อเริ่ม ยาวไปถึงนู่นเลย อ่ะ มาจุดชัน อันนี้ชันกว่าเมื่อกี้อีก <laughs> นี่มีคนวิ่งเทรลด้วย เดิน อันนี้เขาเจ้าหน้าที่ทำบันไดไว้ให้ดีมาก <laughs> มีคนตกใจแมงมุม <laughs> อ่ะ ขึ้นมาถึงแล้วก็ จะมีจุดให้นั่งพัก ได้ยินเสียงหายใจไหม หอบ หอบที่รัก <laughs> นั่งพักก่อนนะ นะคะว่าห้ามขีดเขียนบันไดหรือบริเวณโดยรอบ ฝ่าฝืนมีโทษปรับหนึ่งพัน แต่ที่เห็นนี่คือเขียนโดยรอบเลยค่ะ <laughs> นี่ เขียนโดยรอบ ยังไง ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ พวกนี้นี่มือบอน ตีให้มือหักเลย มาเลยที่รักทาง เขามีเชือกให้จับนะ แต่เปียก เปียกเราก็ไม่จับ น่าจะใกล้ถึงแล้วมั้ง คือตอนนี้เดินมาจะห้ากิโลแล้ว ยังไม่เห็นป้ายจุดชมวิวอะไรเลย
โดนหลอก
<laughs> เดิน เดินจนเนี่ย จนเจอแดดจนเข้าป่ามานี่ ดูดิ จะห้ากิโลแล้วค่ะ ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงนิดๆนะ ตอนนี้ เดินมาเกือบห้ากิโล ประมาณชั่วโมงกับยี่สิบนาที ถือว่าเดินเร็วอยู่นะ เฮ้ยที่รัก ดูดิมันไม่ <laughs> ไม่มีอะไรเลยอะ แล้วเมื่อไหร่เราจะเจอจุดชมวิววะเนี่ย ปงป้ายอะไรก็ไม่มีเลย เดินต่อไป เมื่อกี้จากป้ายข้างล่างบอกว่า สี่จุดห้า ใช่ป่ะ นี่เดินมา สี่จุดเก้า ยังไม่ถึงจุดชมวิวเลยนี่ บอกไปอีกแปดร้อย โอ้ย โกหกอ่ะ จริงๆมันต้องมาห้า ห้ากิโลนะ ห้ากิโลกว่า บอกโอ้ย จะเป็นลมแพลบ เอาไปทางไหนวะเนี่ยทีนี้ ทางนี้ป่ะวะ นี่หรือนี่วะ
ซ้าย
ฮะ
ซ้าย
อ้าว อีกแปดร้อยเมตร เดินกันต่อไป ดูอยู่ในป่า อ้าว มีสัญญาณด้วยเหรอ <laughs> อืม ห้ากิโลแล้ว
ใช่ไหมเนี่ย
พี่รักใกล้ถึงยังอ่ะ
ประมาณสี่ร้อยเมตร
อีกนิดเดียวอีกแล้วใช่ป่ะ <laughs>
ต้นใหญ่เลยล้ม
โอ้โห ต้นมันเริ่มเลย โอ้ย บอกอีกสี่ร้อยเมตร จะเป็นลมแพรบ ได้ยินเสียงชะนีไหม นี่ อยู่ในป่า อยู่กับธรรมชาติ มีเสียงชะนีด้วย เบอร์โทร เบอร์โทรสายด่วนนะคะ แล้วแต่ว่าโทรศัพท์ใครจะมีคลื่นไม่มีคลื่นนะอันนี้ ถ้าค่ายสีเขียวอ่ะมีชัวร์ เพราะเราใช้ใช้ทั้งบ้าน มีแต่มีแบบน้อยอ่ะ ส่วนไอ้ไอ้สีฟ้าๆอาจจะไม่มีก็ได้ อ้าวมีไว้มีไว้ ที่รักไปทางไหนเนี่ย
เห็นเขาบอกเลย เขาเดินไปดูคน
อ้าว มาจุดนี้ แล้วเราจะไปทางไหนต่อ น่าจะเดินไปทางนั้นแหละ ฮะ น่าจะทางที่อ้วนเดินไปนั่นแหละ แล้วขากลับเดินทางไหนวะ ก็ต้องเดินกลับทางนี้เหมือนเดิม โอ้ยแมงมุมตัวเบ้อเริ่มเลย เฮ้ย ถึงแล้วค่ะ โอ้ยหายเหนื่อย สวยมาก
แหลมจมูกควาย โคตร
โอ้ย หอบหมาหอบ โอ้ย พักเหนื่อย ไม่ไหว ถึงจุดชมวิวแล้วตอนนี้ แต่ว่า
สวยมาก
ไอ้ตรงหงอนนาคอะไปไม่ถึง
น่าจะต้องเดินไปอีก
เดินไปอีก น่าจะไกลอะทางนู้นอะ เนี่ย ไปทางนู้นอะ ไม่ไหวอะ เมื่อคืนก็ขับรถกันมาทั้งคืน เช้าเดินโดนหลอกอีก บอก สี่จุดห้า นี่เดินมา หก กิโลแล้ว ยังไม่เห็นหงอนนาคเลย เออ ทริปนี้ ไม่ไป ไปไม่ถึงหงอนนาค แต่ได้ดูจุดชมวิว โอ้ หายเหนื่อย ใครจะมาก็มาให้ถึงนะคะ
ไหมล่ะ
พักเที่ยง พักเที่ยง กินข้าวกันนี่ ข้าวผัดปู จากบ้านเพื่อนเราเอง เซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> ซื้อตอนแวะเติมน้ำมันแล้วก็เวฟมาใส่เป้มากิน อืม อร่อย อร่อยเพราะอะไรหิว <laughs> มีข้าวผัดปู กินเสร็จแล้วเราก็เก็บขยะลงไปทิ้งด้วยนะคะ เพราะว่าเขาห้ามทิ้งขยะ มีคนเพิ่งขึ้นมาด้วย
แสดงวันนี้ใช้ได้
กินไปแล้วกินข้าวไปแล้ว
จะให้
ไปถึงแล้วยัง
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วครับถึงแล้วไอ้พ้องฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งไหนวะ จะบอกฝั่งที่เรามา
ฝั่งทับแขกมั้ง
ฝั่งไม่ใช่ ฝั่งนู้นหนองเลเปล่าฝั่ง หลงทะเลฝั่งนู้นเพราะเรามาทางนี้
โอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนแล้วอากาศดีที่สุดแล้วเย็นไป
อืม ตรงนี้ลมเย็น ตรงนี้จะเป็น
ข้างบนสวยกว่านี้ไหมเนี่ย
มันจะกว้างๆกว่านี้ครับ
สวยกว่านี้ค่ะ แต่ก็อีกไกลเหมือนกันนะคะ
โล น้องก็บอกโลสาม
เกิน เมื่อกี้ เมื่อกี้ตรง ถึงตรงป้ายจุดชมวิวเขาบอกว่า แปดร้อย เมตร แต่โหเดินไปเกินนะหนูว่าเป็นกิโลเลย
มันต้องหลอกแต่ไม่งั้นคนไปไม่กล้าไป มันท้อแล้วหมดแรงแล้ว
<laughs>
แปดร้อยเมตรไม่ถึงโลแต่จริงๆเดินโลครึ่ง หมดโลครึ่งหมดแล้วอยากจะถอยแล้ว
<chuckles> ตอน ตอนมาทีแรกบอกว่า สี่จุดห้า เดินไปหนูจับไปอ่ะประมาณ หก โลกว่าจนถึงตรงนู้นอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆก็เขียนว่า สี่จุดห้า แต่ว่านับจากที่เขาถึงไปยอดเส้นตรงมันใช่แต่นี่เราเดินอ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมา หกโลไปกับสิบสองโล
หกโล
สิบสองโล
ไปกลับสิบสองโล
กลับไปนอนเลยค่ะ
<chuckles>
หาคนนวดค่ะ
มาดูจากนี้
ไปหามัสซาจครบ
เดินดีๆน่ะนะคน คนรู้จักไม่ติด
เฮ้ย แมงวัน
นี่มาจากไหนกันคะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพครับ
อ๋อจ้ะคุ้มนะ
อืม
มาถึงเมื่อเช้า
มาได้คุ้มนะมาให้คุ้ม กี่คืนนอนนี่
มา มา นอนสามคืนค่ะ
วันนี้วันแรก
วันแรกใช่ค่ะก็คือขับเพิ่งมาถึงตอนเช้าค่ะ
เพิ่งมาถึง
แล้วก็เดินขึ้นมาขับตอนกลางคืน ก็แวะนอนง่วงก็นอน
ใครขับอ่ะไม่ขับไหมอ่ะเหยียบทั้งคืนแล้วมาเดินอีกห้า
<chuckles>
โอ้นะแล้วหลังจากนี้ไปไหนต่อ
ไปอ่าวนางค่ะ พักอ่าวนาง
ดีทะเลช่วงนี้สวย
ฝั่งนี้ฝั่งท่าเลนหน่อยอะ
ทะเลเหรอ
เออฝั่งท่าเลน
อืม <chuckles>
ไปแล้วทะเลในพงกับไอ้กับไอ้ละฐานอยู่ฝั่งไหน
นั่นฝั่งท่าเลน อยู่ก่อนที่เราออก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 นั่งเรือออกจากท่าเลนเนี่ย
ออกจากนี่ไปเกาะห้องเลยใช่ไหม
ใช่
แต่ขึ้นไปถึงแล้วสวยค่ะ วิวมันจะเห็นเป็นเกาะเล็กๆสวยเลย
เออหมู่เกาะหมู่เกาะห้องไง
เขา เขามาจากกรุงเทพ
ใช่
เคยไปยังหมู่เกาะห้อง
นี่ฟังก่อนก็มาจากห้องก็มาจากกรุงเทพเมื่อคืนขับรถมาแล้วเมื่อเช้าขึ้นนี่เลยร้อยไหม
เคยไปแล้วค่ะ
ว้าสุดยอด
แล้วไปนอนนานคืนนี้
<chuckles> ฮะ ตอนนี้เราถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ ทิพารีสอร์ท กำลังเดินไปที่ห้องพัก ไป Let's go. มี bellboy bellboy เด็กยกกระเป๋าอยู่ข้างหลัง <laughs> พักห้องริมสุดเลย ห้อง สามสามหก เปิดเข้ามา สะดุดตาคือช้างดาว นี่มีช้างดาวด้วย โรงแรมเขาจะธีมฟ้าขาว มาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะ เป็น shower นี่เป็น shower ถือว่าสะอาดใช้ได้เลยทีเดียว มีตู้เย็น มีไดร์เป่าผม มีตู้เซฟ มีน้ำดื่มให้ กาแฟ ชา ทีวี เตียงก็จะเป็นเตียงใหญ่ นี่วิวสระว่ายน้ำ ที่รักมาแอบดูสาวๆใส่บิกินี่เหรอ?